คุณเคยจินตนาการไหมว่า กลางเมืองใหญ่ มีสถานที่หนึ่งที่ถูกใช้เป็นคุกเงียบ ที่กักขังทรมาน และทำให้มนุษย์เสียชีวิต เพื่อสังเวย หรือเพื่อพิธีกรรมบางอย่าง นี่ไม่ใช่เรื่องเล่าในหนังสยองขวัญ หรือพล็อตจากนิยายจิตหลอน แต่มันคือเรื่องจริง ที่เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสิบสี่ ในเมืองอีบาดัน ประเทศไนจีเรีย หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อ ป่ามรณะในอีบาดัน ไม่นานมานี้เอง ข่าวนี้กลับมาเป็นกระแสอีกครั้ง เมื่อสื่อในไนจีเรียรายงานว่า มีการค้นพบสุดสยองในพื้นที่ที่ชื่อว่า โซกา ซึ่งอยู่ใกล้เมืองอีบาดัน เมืองหลวงของรัฐโอโย เหตุการณ์นี้ถูกตั้งชื่อไว้ว่า Ibadan Forest of Horror หรือ โซกา Forest และมันเป็นเหตุการณ์ที่เขย่าความรู้สึกของคนทั้งประเทศ เราจะพาย้อนกลับไปในจุดที่ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้น ในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ปี สองพันสิบสี่ เมื่อกลุ่มคนขับมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ที่เรียกตัวเองว่าโอคาดะ ได้รวมตัวกันเพื่อออกตามหาเพื่อนร่วมอาชีพที่หายตัวไปอย่างลึกลับในเขตโซกา ในระหว่างการค้นหา พวกเขาค้นพบอาคารร้างกลางป่า และสิ่งที่อยู่ในป่านั้นไม่ใช่แค่บ้านร้างธรรมดา ภายในอาคาร พวกเขาค้นพบผู้คนกว่า ยี่สิบ คน ที่ถูกล่ามโซ่ บางคนอ่อนแรงจนแทบจะไม่ขยับ การขาดสารอาหารขั้นรุนแรง ร่างกายผอมจนเห็นแต่โครงกระดูกชัดเจน และที่น่าตกใจยิ่งกว่า คือพวกเขาค้นพบซากศพหลายร่างในสภาพเน่าเปื่อย บางร่างไร้แขน บางร่างไร้ขา บางร่างแทบจะระบุอัตลักษณ์ไม่ได้ ของใช้ส่วนตัวของเหยื่อถูกทิ้งกระจัดกระจายทั่วบริเวณ เหมือนกับว่า พวกเขาถูกพาตัวเข้ามา แล้วไม่เคยได้ออกไปอีกเลย ทั้งหมดนี้ทำให้เกิดข้อสงสัยทันทีว่า สถานที่แห่งนี้อาจถูกใช้เป็นศูนย์กลางในการลักพาตัว และทำให้เสียชีวิตเพื่อสังเวยพิธีกรรมบางอย่าง มีรายงานลือกันหนาหูว่า สถานที่แห่งนี้อาจได้รับการสนับสนุนจากบุคคลสำคัญบางคน หรือแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่รัฐ แม้แต่ตอนนั้น ยังจะยังไม่มีหลักฐานชัดเจนว่าชี้ตัวใครเป็นคนผิด แต่คำถามนี้เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่การค้นพบที่น่าตกใจ แต่มันกลายเป็นเรื่องที่ทำให้คนทั้งประเทศเริ่มตั้งคำถามว่า เรื่องนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ใครเป็นผู้อยู่เหตุการณ์เบื้องหลังทั้งหมดนี้ และทำไปเพื่ออะไร มันไม่ใช่แค่ข่าวช็อกชั่วคราว แต่มันเปิดโปงถึงปัญหาที่ใหญ่กว่านั้น ทั้งเรื่องความปลอดภัยของประชาชน การบังคับใช้กฎหมาย และการใช้มนุษย์เป็นเครื่องมือของความเชื่อที่ผิดเพี้ยน ก่อนที่จะพาไปสู่เนื้อหาถัดไป เราจะมาทำความรู้จักกับกลุ่มโอคาดะ ว่าพวกเขาคือใคร ทำไมถึงมีบทบาทสำคัญในเรื่องนี้ โอคาดะ หรือคนที่ในประเทศไนจีเรียเรียกกันว่าโอคาดะแท็กซี่ คือกลุ่มมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่วิ่งกันอยู่ทั่วประเทศ โดยเฉพาะในเมืองใหญ่ๆอย่างลากอสและอาบูจา หรือแม้แต่อีบาดันเอง ที่เป็นฉากหลังของเมืองนี้ หากเปรียบเทียบง่ายๆแล้ว ก็เหมือนกับพี่วินมอเตอร์ไซค์ในเมืองไทยนั่นเอง ส่วนชื่อโอคาดะจริงๆแล้วมาจากสายการบินในประเทศไนจีเรียช่วงปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ที่ขึ้นชื่อเรื่องความเร็ว และนั่นทำให้ผู้คนนำชื่อนี้มาเรียกกลุ่มมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่ขับไว ขับซอกแซกและคล่องตัวนี้ว่าโอคาดะ โอคาดะจึงไม่ใช่แค่อาชีพธรรมดา แต่เป็นเส้นเลือดของระบบขนส่งในเมือง และที่สำคัญกว่านั้น พวกเขาคือกลุ่มคนกล้าที่เป็นต้นเหตุของการค้นพบความจริงอันน่าสะพรึงในป่าโซกาครั้งนี้ การค้นพบครั้งนี้ เริ่มต้นจากความสงสัยของกลุ่มคนขับมอเตอร์ไซค์รับจ้าง หรือโอคาดะ พวกเขาเริ่มสังเกตว่า เพื่อนร่วมงานของเขาที่ชื่อคาซึม ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย และก่อนขาดการติดต่อนั้น คาซึมได้ส่งข้อความสุดท้ายมาว่า ตัวเองนั้นถูกลักพาตัว ฟังดูไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับ แต่ที่ประเทศไนจีเรียแล้ว เรื่องแบบนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่เลย เพราะเคยมีคดีเหยื่อถูกลักพาตัวไปทรมาน ใช้สังเวยในพิธีกรรมมนต์ดำ และถ้าแค่นั้นยังไม่พอ สื่อท้องถิ่นยังรายงานอีกว่า มีตลาดมืดค้าชิ้นส่วนมนุษย์เกิดขึ้นในหลายพื้นที่ทั่วประเทศ เมื่อเจ้าหน้าที่บุกเข้าตรวจค้นอาคารแห่งหนึ่ง ที่สื่อต่างพาขนานนามกันว่า บ้านสยองขวัญหรือ House of Horror และสิ่งที่พวกเขาเจอนั้น มันเกินกว่าใครจะจินตนาการได้ ภายในนั้น พวกเขาพบทั้งโครงกระดูก ศพเน่าเปื่อย หัวกะโหลก และกระดูกมนุษย์ที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วพื้น บางจุดยังมีคราบเลือดติดอยู่ให้เห็นชัดเจน แต่นั่นยังไม่พอ ยังมีผู้รอดชีวิตบางคนถูกล่ามโซ่ไว้ที่ขา สภาพร่างกายย่ำแย่ จนแทบไม่สามารถขยับตัวได้ และในพุ่มไม้รอบอาคารนั้น ยังมีผู้รอดชีวิตอีกเจ็ดคน แต่ร่างกายนั้น สภาพดูผอมแห้ง เหมือนกับโครงกระดูกที่เดินได้ พยานที่อยู่ในที่เกิดเหตุเล่าว่า มีแมลงวันบินว่อนกันเต็มไปหมด และกลิ่นเหม็นนั้นรุนแรงจนไม่สามารถทนไหว นอกจากนี้ ยังพบเสื้อผ้าและของใช้ส่วนตัว กระจัดกระจายอยู่ในสถานที่ดังกล่าว โฆษกตำรวจออกมาให้สัมภาษณ์ว่า เบาะแสสำคัญทั้งหมดนี้ มาจากกลุ่มมอเตอร์ไซค์รับจ้างโอคาดะ ที่แจ้งเรื่องเพื่อนร่วมงานของเขาหายตัวไปแบบไม่มีเหตุผล และเพราะความกล้าเพียงครั้งนั้น ความจริงของป่ามรณะแห่งนี้จึงถูกเปิดโปงออกมา แล้วคาซึมล่ะ เขาเป็นอย่างไรบ้าง ชายคนนี้คือผู้ที่ส่งข้อความขอความช่วยเหลือไปถึงเพื่อนร่วมงานของตัวเองว่า เขาถูกขังอยู่ที่ไหนไม่รู้ และเขาคือคนที่ทำให้เรื่องทั้งหมดนี้ถูกเปิดเผยออกมา แต่จนถึงตอนนี้แล้ว ยังไม่มีใครรู้ชะตากรรมของเขาเลย คาซึมไม่อยู่ในกลุ่มผู้รอดชีวิตที่เจ้าหน้าที่ช่วยออกมาได้ และแม้ว่าเวลาจะผ่านไปหลายวันแล้ว แต่เพื่อนร่วมงานของเขา รวมถึงชาวบ้าน ก็ยังไม่หยุดตามหา มีรายงานว่า เพื่อนร่วมอาชีพบางคนยังคงได้รับข้อความจากเขาอยู่เป็นระยะระยะ เป็นข้อความขอความช่วยเหลือจากจุดใดจุดหนึ่งในป่า ซึ่งพวกเขาเชื่อว่าคาซึมนั้นยังมีชีวิตอยู่ และอาจจะถูกขังรวมกับเหยื่ออีกอย่างน้อยถึงเก้าคน แหล่งข่าวนิรนามคนหนึ่งเผยว่า คาซึมอาจถูกล่อลวงไปยังจุดนั้นโดยตรง จากกลุ่มผู้ลักพาตัว แต่เขาฉลาดพอที่จะซ่อนโทรศัพท์เอาไว้ และใช้มันส่งข้อความสุดท้าย เพื่อให้เพื่อนของเขาได้รู้ตำแหน่ง ก่อนที่เขาจะหายไปอีกครั้ง กลุ่มสำรวจบางคนเล่าว่า ได้ค้นหาเกือบทุกตารางนิ้วของป่าแล้ว แต่ก็ยังไม่พบวี่แววของคาซึม โทรศัพท์ของเขาก็ติดต่อไม่ได้อีกเลย บางทีเขาอาจจะถูกทำให้เสียชีวิตไปแล้วก็ได้ แม้จะไม่มีใครรู้จักกันมาก่อน แม้จะไม่ใช่เพื่อนสนิทกันโดยตรง แต่บรรดาโอคาดะหลายสิบชีวิต ก็เดินทางมายังป่าแห่งนั้นพร้อมกัน เพื่อแสดงพลังว่า พวกเขาจะไม่ยอมรับความอยุติธรรมแบบนี้ เราไม่ได้มาที่นี่ เพราะเขาอยู่ในกลุ่มของเรา แต่เราคือพี่น้องร่วมอาชีพกัน หนึ่งในโอคาดะกล่าว ด้วยเสียงที่หนักแน่น การค้นพบร่องรอยอันน่าสะพรึงนี้เริ่มต้นขึ้น ในพื้นที่ป่าที่ทอดยาวกว่า สิบห้า กิโลเมตร กลายเป็นดินแดนแห่งฝันร้าย ทั้งป่าเต็มไปด้วยร่องรอยของความตาย ศพที่เน่าเปื่อยแล้ว นับไม่ถ้วน กะโหลกมนุษย์ หลุมศพตื้นๆ ชิ้นส่วนร่างกายที่กระจัดกระจายเต็มป่า ไม่ใช่แค่นั้น ยังมีของใช้ของเหยื่อที่ถูกทิ้งไว้เหมือนเศษซากของความหวัง กระเป๋าเดินทาง รองเท้า ใบขับขี่ หรือแม้กระทั่งภาพถ่ายติดบัตรที่ยังปรากฏใบหน้าคนเหล่านั้นอยู่ และจุดที่น่าขนลุกที่สุดคือสิ่งก่อสร้างร้างที่เคยเป็นบริษัทก่อสร้างแห่งหนึ่ง ตอนนี้มันกลายเป็นรังของคนร้ายที่นั่นถูกใช้เป็นที่ขังเหยื่อ และเป็นสถานที่กระทำการทรมานที่โหดร้ายที่สุดขั้ว ทุกอย่างในนั้น มีร่องรอยอย่างชัดเจนของการข่มขืน การซ้อม การลงโทษแบบไร้ความปราณี มันไม่ใช่แค่ทำให้เสียชีวิต แต่มันคือโรงงานผลิตฝันร้าย ที่มีเหยื่อจริง และเสียงร้องขอชีวิตจริงๆ หลังจากที่พวกเขาเจอผู้รอดชีวิตเจ็ดคนที่ยังเหลืออยู่ในที่เกิดเหตุถึงแม้ว่าหนึ่งในนั้นจะสิ้นใจต่อหน้าต่อตาพวกเขาก็ตามทำให้ตอนนั้นเหลือผู้รอดชีวิตเพียงหกคนเท่านั้นจากการตรวจสอบพบว่า คนที่เสียชีวิตไปนั้น ขาดสารอาหารอย่างรุนแรงร่างกายซูบผอมเหลือเพียงหนังหุ้มกระดูก ไม่ต่างจากผู้รอดชีวิตคนอื่นๆที่อ่อนแรงจนแทบจะขยับตัวไม่ได้ หลังจากนั้นพวกเขาทั้งหมดถูกส่งตัวไปรักษาอย่างศูนย์การแพทย์ และเมื่อร่างกายเริ่มฟื้นตัวแล้วกลับมามีสติอีกครั้งพวกเขาก็เริ่มได้เล่าเหตุการณ์ประหลาดนี้ทำไมพวกเขาถึงไปโผล่อยู่ในป่าแห่งนี้ แม้จะยังไม่มีข้อมูลทั้งหมด แต่เราก็ได้รู้เรื่องของเหยื่อบางคน หนึ่งในผู้รอดชีวิตคือ หญิงชราที่ชื่อว่าเซซิเลียโอบากะ อายุเจ็ดสิบสองปีเธอถูกค้นพบในที่เกิดเหตุ แต่ไม่สามารถพูดอะไรได้เลยถึงแม้ว่าเธอจะมีสติสัมปชัญญะดีก็ตาม ต่อมาถึงได้รู้ว่าเซซิเลียเคยหายตัวไปตั้งแต่ปี สองพันแปด และคดีนี้เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสิบสี่ นั่นหมายความว่า เธอติดอยู่ในป่าแห่งนี้นานถึงหกปีเต็มและเรื่องที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นคือ เธอหายตัวไปจากรัฐแอดโดแต่กลับมาถูกค้นพบอยู่ในป่าอีบาดัน ซึ่งอยู่ห่างกันคนละรัฐจากคำบอกเล่าของหลานๆที่มารับตัวเซซิเลียพวกเขาเล่าว่า เช้าวันหนึ่งในปี สองพันแปด เซซิเลียได้ไปตลาดแล้วอยู่ๆก็ได้หายตัวไปเลยไม่มีการติดต่อไม่มีการกลับบ้าน และที่แย่กว่านั้นคือตลอดหกปีที่ผ่านมาเธอแทบไม่ได้รับอาหาร เธอมีชีวิตอยู่อย่างยากลำบากที่สุด ทำไมคนจากรัฐแอดโดถึงมาโผล่อยู่ในอีบาดันได้ใครเป็นคนจับตัวเธอมาและทำไมต้องกักขังเธอนานถึงหกปีอีกหนึ่งผู้รอดชีวิตชื่อว่าชิตูเขาเล่าว่า วันนั้นเขาได้ออกไปขายสมุนไพรตามปกติ แต่จู่ๆก็มีกลุ่มชายลึกลับปริศนาล้อมตัวเขาและจับเขาโยนขึ้นรถตู้ โดยกล่าวหาว่าเขาละเมิดกฎหมายสิ่งแวดล้อม ชายกลุ่มนั้นอ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ แต่สุดท้ายสิ่งที่ชิตูจำได้ก็คือ เขาถูกพาตัวมาที่ป่าหายนะแห่งนี้ตอนแรกชิตูคิดว่าคงมีการเข้าใจผิดหรือไม่ก็โดนจับในฐานะคนสติไม่ดี แต่เขายืนยันเสียงแข็งว่าตัวเขาไม่ได้บ้า และไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงถูกพาตัวมาที่นี่ และเมื่อไปถึงอาคารร้าง เขาถูกกักขังร่วมกับนักโทษคนอื่นหลายสิบคน สิ่งที่น่าสะเทือนใจก็คือ คนเหล่านี้ไม่ได้ถูกจับมาเพื่อเรียกค่าไถ่ ไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีการเรียกเงินจากครอบครัว ไม่มีการติดต่อใดๆทั้งสิ้น มีช่างเครื่องคนหนึ่งที่ทำงานอยู่ไม่ไกลจากพื้นที่ต้องห้ามแห่งนั้น เขาเล่าว่า เคยเห็นรถหรูหลายคัน ขับเข้าออกในยามค่ำคืน แต่ที่น่าขนลุกกว่านั้นคือ มันเกิดขึ้นบ่อยมาก บ่อยจนผิดสังเกต จนเขาคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องใหม่เลย เพราะเขาเชื่อว่าเบื้องหลังของสถานที่แห่งนี้อาจเกี่ยวข้องกับขบวนการค้าชิ้นส่วนมนุษย์ ที่ดำเนินมานานแล้ว นานจนแทบไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่ง หรือแม้แต่จะเอ่ยปากถาม ความลับที่ว่ามันไม่ได้อยู่ไกลเลย แต่อยู่ใกล้แค่เอื้อม ใกล้จนเรานึกไม่ถึง และจากเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้เกิดสามทฤษฎี ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับการที่คนถูกจับมาที่นี่ หนึ่ง พิธีการบูชายัญมนุษย์ เพื่อมนต์ดำ พิธีกรรมลึกลับ ที่อาจอยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้ จากสิ่งที่ค้นพบในสถานที่เกิดเหตุ หลายฝ่ายต่างเริ่มตั้งข้อสันนิษฐานว่า ที่แห่งนั้นอาจเกี่ยวกับพิธีกรรมมนต์ดำ ที่ยังมีอยู่จริงในบางพื้นที่ของไนจีเรีย พิธีแบบนี้ไม่ใช่เรื่องเล่าขาน แต่มันคือความเชื่อที่ฝังรากลึกมานาน ในชื่อที่หลายคนอาจเคยได้ยิน อย่าง จูจู หรือวูดู โดยเฉพาะในแอฟริกาตะวันตก เช่นไนจีเรีย ซึ่งเป็นประเทศที่มีชนเผ่าหลากหลาย อย่างยูรูบา อีโบ และฮัวซา บางกลุ่มยังนับถือเรื่องไสยศาสตร์ และใช้พิธีกรรมรุนแรงเพื่อเรียกพลังงานบางอย่าง สอง การค้าอวัยวะมนุษย์ในตลาดมืด มีแหล่งข่าวบางแห่งระบุว่า อวัยวะมนุษย์ที่พบในที่เกิดเหตุนั้น อาจไม่ได้แค่ถูกทำให้เสียชีวิตเพราะความโหดเหี้ยม แต่ถูกเตรียมเพื่อขายในตลาดมืด และที่น่าขนลุกคือ ราคาของมันจะสูงขึ้น ถ้ามีพิธีกรรมถูกต้องครบถ้วน เหมือนกับว่าอวัยวะชิ้นนั้นมีพลังงานบางอย่างสิงอยู่ สาม ลัทธิลึกลับกับสถานที่ต้องสาป บางฝ่ายเชื่อว่าสถานที่แห่งนี้อาจเคยถูกใช้เป็นฐานปฏิบัติการของลัทธิที่เชื่อในพลังงานวิญญาณ ลัทธิที่เชื่อว่าการสังเวยมนุษย์ คือทางเดียวที่จะเชื่อมโยงกับโลกของปีศาจ และพวกเขาเชื่อว่าทุกการกระทำที่ทำให้เสียชีวิตนั้น คือการเปิดประตูให้พลังงานบางอย่าง เข้ามาสิงร่างพวกเขา และที่น่ากลัวคือ สถานที่แบบนี้อาจเคยถูกใช้มาซ้ำแล้วซ้ำเล่าในหลายๆปี โดยไม่มีใครรู้เลย และเมื่อเรื่องนี้ถูกแพร่สะพัดออกไปเป็นข่าวใหญ่ ทำให้ผู้คนจากทั่วสารทิศแห่กันมาที่จุดเกิดเหตุ และแห่กันมาที่โรงพยาบาลที่รับผู้รอดชีวิต พวกเขาไม่ได้มาเพราะอยากรู้เรื่องลึกลับ แต่เพราะกำลังตามหาญาติพี่น้องที่หายตัวไป เพื่อหวังว่าในบรรดาผู้รอดชีวิตนั้น อาจจะมีคนที่พวกเขารอคอยมาตลอดชีวิต บางคนหาคนที่รักที่หายไปตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ใช่ครับผม ยี่สิบ กว่าปี แต่พวกเขายังไม่เคยที่จะยอมแพ้เลย แม้จะมีเจ้าหน้าที่ควบคุมพื้นที่ แม้จะมีคำสั่งห้ามเข้า แม้จะมีเสียงปืนดังขึ้นพร้อมแก๊สน้ำตา แต่ผู้คนยังกล้าที่จะเดินหน้าฝ่ากำแพงนั้นเข้ามา บางคนถือมีดพระ บางคนถือไม้ บางคนแบกเหล็กเส้นมาด้วยมือเปล่า ไม่ได้มาเพื่อต่อสู้กับใคร พวกเขามาเพื่อทวงคืนความยุติธรรม เสียงกรีดร้อง เสียงปะทะ เสียงปืนดังขึ้นเรื่อยๆ และกลายเป็นความวุ่นวายที่ควบคุมไม่ได้ ความโกลาหลเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว มีรถที่ถูกทำลายจากการจลาจล และมีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายคน บางคนถูกตี บางคนถูกยิงด้วยกระสุนจริง หญิงรายหนึ่งเสียชีวิต เธอไม่ได้เป็นฝ่ายใด เธอแค่เป็นผู้เคราะห์ร้ายจากการปะทะกันของเจ้าหน้าที่รัฐกับประชาชน หลังเหตุการณ์หลอนสะเทือนขวัญถูกเปิดเผย นายอาบิโอลา อาจิโมบิได้ออกมาแสดงความเสียใจ พร้อมประกาศยึดที่ดินคืน และสั่งให้รื้อถอนอาคารทั้งพื้นที่ทันที แต่แทนที่จะหันมารับผิดชอบ หรือให้คำตอบที่ชัดเจน เขากลับโทษประชาชนว่าเป็นฝ่ายผิด ที่ไม่ยอมแจ้งเจ้าหน้าที่รัฐตั้งแต่แรก จนเรื่องมันบานปลายไปไกลขนาดนี้ เมื่อฝ่ายค้านออกมาตั้งคำถามว่า รัฐบาลอาจมีส่วนรู้เห็นกับเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้น เพราะอาคารแห่งนั้นเคยเป็นโครงการรัฐเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ที่ตั้งขึ้นมาเพื่อรองรับคนไร้บ้าน และผู้ป่วยจิตเวช เริ่มมีเสียงลือ และคำกล่าวหามากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งจากชาวบ้านในพื้นที่ รวมถึงสื่อบางสำนัก พวกเขาเชื่อว่าสถานที่สยองแห่งนี้อาจได้รับการคุ้มครองจากเจ้าหน้าที่ระดับสูงบางคน เพราะสถานที่แห่งนี้อยู่ใกล้ถนนสายใหญ่ แต่กลับไม่มีใครกล้าเข้าไปแตะต้อง ไม่มีการตรวจสอบใดๆ ทั้งที่มันน่าจะเป็นพื้นที่ต้องสงสัยมานานแล้ว แต่สุดท้ายมันถูกละเลย และกลายเป็นคุกนรก ที่มีทั้งการทรมาน การค้าชิ้นส่วนมนุษย์ และการฆาตกรรมแบบไร้ความปราณี เพราะคำถามที่สำคัญคือ ทำไมสถานที่แบบนี้ ถึงอยู่มาได้ถึงสิบปี โดยไม่มีใครรู้เห็นเลย หรือความเงียบที่ปกคลุมมาตลอดที่นี่สิบปี อาจจะเป็นความเงียบที่ถูกซื้อไว้กันแน่ ความโกรธของประชาชนปะทุขึ้นอีกครั้ง บางกลุ่มเริ่มออกล่า พวกเขาจับคนที่ดูเหมือนจะบ้า หรือน่าสงสัย บางคนถูกเผาทั้งเป็น แค่เพราะมีของบางอย่างอยู่ในกระเป๋า มีดเปื้อนเลือด มือถือเก่าๆ หรือเงินตราระหว่างประเทศ มันกลายเป็นการลงโทษแบบไร้เหตุผล ทั้งหมดเต็มไปด้วยความหวาดระแวง และความโกรธที่สังคมควบคุมไม่อยู่ ทำให้ตำรวจออกมาเตือนประชาชน ว่าอย่าใช้ความรุนแรง อย่าตัดสินใครด้วยตัวเอง เพราะมันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย และอาจทำให้คนบริสุทธิ์ต้องตายฟรี จนถึงตอนนี้ ตำรวจจับกุมผู้ต้องสงสัยได้ทั้งหมด หก คน หนึ่งในนั้นเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ที่มีอาวุธครบมือ พวกเขาเคยดูแลสถานที่แห่งนั้นในฐานะศูนย์ฟื้นฟูคนจน แต่กลับไม่เคยปกป้องใครได้เลย เรื่องนี้มันไม่ได้แค่สะท้อนความโหดร้ายของคนร้าย แต่มันชี้ให้เห็นถึงความล้มเหลวของรัฐ ระบบที่ควรปกป้องประชาชน แต่กลับทำให้ประชาชนพวกเขานั้น ตกนรกทั้งเป็น และประชาชนเริ่มออกมาเรียกร้องอีกครั้ง ให้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชน และองค์กรอิสระเข้ามาสืบสวน เพื่อให้เหยื่อได้รับความยุติธรรม และเพื่อไม่ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกในอนาคต เรื่องนี้ยังไม่จบ เพราะอีกไม่นานหลังจากนั้น เพียงไม่ถึงสองสัปดาห์ ก็มีเรื่องใหม่โผล่ขึ้นมา เรื่องนี้มีลักษณะคล้ายกันทุกประการกับป่ามรณะที่โซกาเมืองอีบาดัน และถูกขนานนามว่า ป่าแห่งความสยองแห่งที่สอง ป่าแห่งนี้ถูกพบที่เขตอาดิกเบ เมืองอาเบโอกูตา รัฐโอกุล และครั้งนี้มีหญิงตั้งครรภ์คนหนึ่งหนีรอดออกมาได้ และเธอพร้อมเปิดโปงเรื่องราวทุกอย่างอันน่าสะพรึงกลัว เริ่มต้นที่เจ้าหน้าที่รัฐได้บุคคลและเปิดโปงโรงงานผลิตทารก ซึ่งชาวบ้านเริ่มสงสัยว่า มีบ้านหลังหนึ่งอาจถูกใช้เป็นสถานที่ลักพาตัวหญิงสาว เพื่อวัตถุประสงค์บางอย่างที่ผิดกฎหมาย เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าตรวจสอบ สิ่งที่พวกเขาพบคือทารกห้าคน หญิงตั้งครรภ์สามคน และผู้ต้องสงสัยอีกสองราย ถูกควบคุมตัวในทันที แต่สิ่งที่น่าตกใจกว่าคือ มีข้อมูลว่าหัวหน้าแก๊งที่ควรจะอยู่ในนั้น กลับสามารถหลบหนีออกไปได้ แม้จะถูกกระสุนปืนจากเจ้าหน้าที่รัฐยิง แต่ไม่สามารถทำอะไรเขาได้เลย ก่อนที่เขาจะหายตัวไปอย่างลึกลับ ใครคือผู้อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้ ทำไมสถานที่แบบนี้ถึงดำรงอยู่ได้โดยไม่มีใครตรวจพบ และมีเจ้าหน้าที่คนไหนที่รู้เห็นเป็นใจกับเรื่องเหล่านี้หรือไม่ ความจริงถูกเปิดเผยว่าสถานที่นี้คือ แหล่งประกอบพิธีกรรมมนต์ดำ ข้อมูลที่ได้จากการตรวจสอบจากชาวบ้าน โดยสำนักข่าว เอ็น เอ เอ็น ทำให้ภาพทุกอย่างเริ่มชัดเจนขึ้น หนึ่งในเหยื่อคือ หญิงตั้งครรภ์ที่รอดชีวิตมาได้ เธอหนีออกมาจากสถานที่นั้น ในช่วงประมาณ แปดโมงเช้า เธอวิ่งหน้าตาตื่นเพื่อมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านที่ใกล้เคียง และสิ่งที่เธอเล่าทำให้ทุกคนช็อกจนพูดไม่ออก เธอบอกว่าถูกขายมาให้กับกลุ่มพิธีกรรมมนต์ดำในราคาแค่ หนึ่งแสนไนรา หรือแปลงเป็นเงินไทยแล้วประมาณ สองพัน กว่าบาท และพวกเขาบอกว่า เธอจะถูกปล่อยตัวได้ก็ต่อเมื่อ เธอคลอดลูกให้เท่านั้น ใช่แล้วครับ ลูกของเธอกำลังถูกใช้ในพิธีกรรม เมื่อข่าวนี้ได้แพร่กระจายออกไป สิ่งที่ตามมาคือความโกรธแค้นของคนทั้งชุมชน กลุ่มเยาวชนในพื้นที่ ซึ่งหลายคนเชื่อว่าเป็นนักศึกษารวมตัวกัน และบุกเข้าไปยังบ้านหลังนั้นอย่างไม่ลังเล สิ่งที่พวกเขาพบทำให้ทุกคนขนลุกจนพูดไม่ออก กะละมังที่เต็มไปด้วยเลือดสด โลงศพ หุ่นจำลองคน เครื่องรางของขลังหลายรายการ หนังสือเดินทางและบัตรนักเรียนที่น่าจะเป็นของเหยื่อ และที่น่าขนลุกที่สุดคือ เสื้อคลุมสีขาวที่ใช้ในพิธีกรรมวางอยู่หลายสิบตัว บ้านหลังนี้ไม่ใช่แค่ที่พัก แต่มันคือศูนย์กลางของพิธีกรรมอันมืดดำ เมื่อความโกรธถึงขีดสุด เปลวไฟก็ถูกจุดขึ้น เยาวชนบางส่วนไม่อาจทนได้อีกแล้ว พวกเขาใช้ไฟจุดเผาบ้านทั้งหลัง และรถยนต์อีกสองคันที่จอดอยู่ข้างในถูกเผาไปพร้อมกัน โชคดีที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงของรัฐมาถึงทัน แต่นั่นไม่ใช่จุดจบของความแค้น เพราะคำถามที่ยังไม่มีคำตอบคือ บ้านหลังนี้ทำพิธีมาแล้วกี่ครั้ง และมีกี่ชีวิตที่ถูกสังเวยไปโดยไม่มีใครรู้ และนั่นคือบทสรุปของเหตุการณ์ความสยองของแห่งที่สอง เรากลับกันมาที่เรื่องแรก เมื่อเหตุการณ์สยองนั้นได้ผ่านไป รัฐบาลจึงตัดสินใจเปลี่ยนชะตากรรมของพื้นที่นี้ โดยสั่งรื้อถอนอาคารทั้งหมด แล้วเปลี่ยนพื้นที่นี้ให้กลายเป็นโรงเรียนมัธยมแบบองค์รวม โรงเรียนทันสมัยมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบ และในวันนี้มีนักเรียน ยี่สิบ คนกำลังเข้ามาเรียนที่นี่ แม้ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปแล้ว แต่ความทรงจำเกี่ยวกับเสียงกรีดร้องในความมืด และเงาในป่า ยังฝังแน่นในใจทุกคนในชุมชน หลายครอบครัวยังลังเล บางคนไม่กล้าส่งลูกมาเรียน เพราะกลัวว่าดินแดนนี้อาจยังไม่ปลอดภัยจริงๆ จากคำบอกเล่าของอดีสัญญา ซิกิลู ช่างตัดเสื้อในย่านเฟเลเล่ ที่ตัดสินใจส่งลูกชายมาเรียนที่นี่ หลังมั่นใจว่ามีการทำพิธีสวดทั้งจากศาสนาอิสลามและคริสต์ เพื่อชำระล้างพื้นที่แห่งนี้เรียบร้อยแล้ว และอีกหนึ่งคนคืออันฮาจี อับดุลมุนิน เอซาไลเยะ ผู้นำศาสนาในพื้นที่ และพ่อของเด็กนักเรียนสามคนในโรงเรียนแห่งนี้ เขายืนยันว่าไม่เพียงแค่ปลอดภัย แต่การเรียนการสอนที่นี่ยังดีกว่าเดิม แม้ทุกอย่างจะดูเหมือนค่อยๆดีขึ้น แต่เสียงของชาวบ้านก็ยังสะท้อนให้รัฐบาลได้ยินอย่างชัดเจน โอลาเลกัน ตัวแทนชาวบ้าน และบาอาเล่ อิซิอากาเบลโล ผู้นำชุมชน รวมตัวกันเรียกร้องให้มีการสร้างสะพานเชื่อมต่อระหว่างโรงเรียนกับหมู่บ้าน รวมถึงขอให้มีสถานีตำรวจใกล้โรงเรียน เพื่อสร้างความมั่นใจว่าความปลอดภัยในพื้นที่แห่งนี้จะไม่ถูกละเลยอีก ทางรัฐมนตรีกระทรวงข้อมูลข่าวสารของรัฐโอยอออกมายืนยันว่าการเลือกสร้างโรงเรียนในพื้นที่แห่งนี้ คือสัญลักษณ์ของการพลิกฟื้นภาพลักษณ์อย่างเป็นรูปธรรม และรัฐบาลจะรับฟังข้อเสนอของชาวบ้าน จัดลำดับความสำคัญและผลักดันให้เกิดขึ้นอย่างจริงจัง ผ่านช่องทางของท้องถิ่น โซกา เคยเป็นชื่อที่ไม่มีใครอยากเอ่ยถึง มันเคยหมายถึงดินแดนแห่งฝันร้ายในไนจีเรีย แต่วันนี้ที่แห่งเดิมกำลังกลายเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ การฟื้นฟูที่เกิดขึ้นไม่ได้มาจากนโยบายของรัฐบาลเพียงอย่างเดียว แต่มันเกิดจากความเชื่อ ความศรัทธาของคนในชุมชน ที่ไม่ยอมให้ความกลัวเป็นผู้ชนะ แม้เงาอดีตจะยังหลงเหลืออยู่บ้าง แต่เส้นทางของโซกาในวันนี้กำลังค่อยๆเติบโตไปพร้อมกับโอกาสและความหวัง และบางทีมันอาจจะกลายเป็นบทเรียนสำคัญที่เตือนเราว่า แม้สถานที่นี้เคยถูกใช้งานในทางที่มืดที่สุด ก็ยังสามารถเปลี่ยนเป็นแสงสว่างได้อีกครั้ง ถ้าคุณชอบเรื่องนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ช่วยคอมเมนต์บอกเราที่ด้านล่าง และหากทางเรามีข้อบกพร่องหรือตกหล่นข้อมูลด้านใด ต้องขออภัยมาณที่นี้ และที่สำคัญ คุณเชื่อว่าคาซึมยังมีชีวิตอยู่ในคุกใต้ดินที่นั่นหรือไม่